สอนวาดพลเรือโทเวอร์โก้จากเรื่อง วันพีช by ยุกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดในส่วนหน้าก่อนค่ะ จากนั้นมาร์กกากบาทไปที่กลางใบหน้านะคะ แล้วก็วาดจมูกลงมาค่ะ ต่อด้วยวาดแว่นตานะคะ วาดในส่วนประกอบของแว่นค่ะ และพวกเงาแว่นต่างๆนะคะ จากนั้นวาดทรงผมและจอนค่ะ วาดใบหูทั้งสองข้างใต้ขาแว่นนะคะ ต่อส่วนกรามลงมาค่ะ จากนั้นวาดเครานะคะ ทีนี้จะเป็นไฮไลท์ตามผิวหนังนะคะ เนื่องจากเราจะวาดในตอนที่เขาใช้ร่างปีศาจไม้ไผ่ค่ะ จากนั้นวาดลำคอมาค่ะ วาดกล้ามเนื้อลำคอนะคะ แล้วก็วาดในส่วนที่เป็นกล้ามหน้าอกค่ะ ทีนี้ก็ทยอยใส่พวกเงาต่างๆนะคะ ที่อยู่บนร่างปีศาจไม้ไผ่ของเขาค่ะ ร่างนี้จะเป็นร่างสีม่วงนะคะ วาดกล้ามเนื้อช่วงแขนมาค่ะ วาดกล้ามท้องนะคะ วาดกล้ามแขนค่ะ ที่แยกออกมาจากลำตัว จากนั้นเราจะมาวาดในส่วนที่เป็นเงาทั้งตัวเลยนะคะ เรามาตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึม หรือดินสอไม้สีดำ หรือจะเป็นปากกาลูกลื่นสีดำก็ได้ค่ะ ตัดตามเส้นที่เราร่างไว้ได้เลยนะคะ มารู้จักกับเวอร์โก้คร่าวๆนะคะ เวอร์โก้นั้นเป็นพลเรือโท เป็นผู้บัญชาการฐานทัพเรือ จี ห้า ใน New World นะคะ เขามีร่างกายสูงใหญ่สมส่วน จะสวมแว่นกันแดดเอาไว้ตลอดเวลา และเชื่อมั่นในความแข็งแกร่ง โดยจะไม่แสดงอารมณ์ความรู้สึกออกมาทางสีหน้าให้เห็นได้ง่ายๆค่ะ เวอร์โก้นั้นเป็นลูกน้องคนสนิทของโดฟลามิงโกมายาวนานนะคะ เขาอยู่ในตำแหน่งผู้บริหารในฐานะโคราซอนรุ่นที่หนึ่งค่ะ โดยเวอร์โก้นั้นออกปฏิบัติภารกิจสำคัญ ด้วยการแฝงตัวเข้าไปอยู่ในกองทัพเรือ และใช้เวลา สิบห้า ปี ไต่เต้าจากระดับล่างขึ้นมาจนถึงตำแหน่งพลเรือโทค่ะ เวอร์โก้นั้นแข็งแกร่งโดยไม่ได้พึ่งพลังพิเศษค่ะ เขาจึงมีฉายาว่าปีศาจไม้ไผ่ค่ะ ในฐานะผู้บัญชาการ ห้าจี เวอร์โก้ได้รับความเคารพเชื่อใจอย่างมากจากลูกน้องในหน่วย แต่ว่าเขาสามารถจัดการลูกน้องที่เข้ามาเกะกะขวางทางลงได้อย่างไร้ความปราณีเลยค่ะ เวอร์โก้แท้จริงแล้วมีตำแหน่งเป็นนักฆ่ากลุ่มของดองกี้โฮเต้แฟมิลี่นะคะ ส่วนตำแหน่งพลเรือโทก็อย่างที่บอกค่ะ คือการไปแฝงตัว อาวุธที่ใช้ก็คือไม้ไผ่ดำค่ะ สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องราวของเขามากกว่านี้ ให้ไปหาดู animation และอ่านมังงะเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะถมดำเพื่อเก็บรายละเอียดงานนะคะ แล้วก็ใครจะแยกไปทาสีม่วงที่ลำตัวก็แยกไปได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเวอร์โก้ของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะ